ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ และตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตานั่นเองค่ะ ซึ่งข่าวหุ้นที่เรานำมาฝากกันในครั้งนี้นะคะ น่าจะเป็นข่าวที่หลายๆท่านเนี่ยกำลังเกาะติดกระแสแล้วก็ต้องการที่จะฟังเป็นอย่างมาก ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีหลายข่าวที่เกี่ยวกับหุ้นแบงก์หุ้นไฟแนนซ์ที่เป็นบวกนะคะ เป็นข่าวดีต่างๆ แต่นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เป็นกระแสด้านลบบ้าง จากการที่นายกรัฐมนตรีนะคะ มีการสั่งคุมดอกเบี้ยเพื่อช่วยประชาชนนั่นเองค่ะ ดังนั้นหุ้นแบงก์หุ้นไฟแนนซ์ตัวไหนจะอ่วมที่สุด เดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้กันนะคะ โดยข่าวนี้นะคะก็จะมีบทวิเคราะห์จากหลายบริษัทหลักทรัพย์เลยค่ะ บริษัทหลักทรัพย์แรกนะคะ ได้แก่ เค ที บี เอส ที จำกัดมหาชนค่ะ เขาก็ได้เปิดเผยผ่านบทวิเคราะห์รายวันว่า ถึงหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ และกลุ่มผู้ให้บริการสินเชื่อจะได้รับผลกระทบจากข่าวที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการประชุมทีมเศรษฐกิจวันนี้ และสั่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยทบทวนอัตราดอกเบี้ย บัตรเครดิต สินเชื่อบุคคลและสินเชื่อจำนำทะเบียนค่ะ โดยนะคะ เปิด ห้า แผนแก้หนี้ทั้งกยศ สินเชื่อรายย่อย รถ และบัตรเครดิต โดยแผนแก้หนี้ของประชาชนทั้ง ห้า ประเภทที่พูดคุยนะคะ ก็มีทั้ง หนึ่ง ไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้สิน เช่น กยศ หนี้สถาบันการเงิน หนี้สหกรณ์ สอง นะคะ ลดภาระดอกเบี้ยของประชาชน ทั้งในส่วนสินเชื่อรายย่อย สินเชื่อ พิโกไฟแนนซ์ และนาโนไฟแนนซ์ สำหรับประชาชนนั่นเองค่ะ สาม นะคะ สำหรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ของครูและข้าราชการ รวมถึงสหกรณ์มีการปรับรูปแบบการชำระหนี้ รวมทั้งนะคะ ปรับลดค่าธรรมเนียมต่างๆที่ไม่จำเป็น สี่ นะคะ ยกระดับการกำกับดูแล เช่น สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค คุ้มครองความเป็นธรรมให้กับประชาชนที่เช่าซื้อรถและรถจักรยานยนต์ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เขาก็ได้มีการทบทวนเพดานอัตราดอกเบี้ยและการกำกับดูแลบัตรเครดิต สินเชื่อบุคคล สินเชื่อจำนำทะเบียน โดยกำกับดูแลไม่ให้การบริหารความเสี่ยงด้านสินเชื่อของสถาบันการเงิน สหกรณ์ สร้างภาระแก่ผู้กู้จนเกินสมควรนั่นเองค่ะ และข้อห้านะคะ ก็คือมีการเพิ่มการเข้าถึงแหล่งทุนให้ผู้ประกอบการขนาดกลาง ขนาดย่อมนะคะ นั่นก็คือ เอส เอ็ม อี นั่นเอง เช่น จัดให้มีเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่เป็น เอ็น พี แอล เอส เพื่อให้ธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้ การเพิ่มจำนวนโรงรับจำนำและโรงรับจำนองนั่นเองค่ะ จาก ห้า ประเด็นนี้เองนะคะ ก็ทำให้ส่งผลต่อหุ้นแบงก์ โดยสำหรับผลกระทบในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะคะ มีมุมมองว่าเป็นลบอย่างแน่นอนต่อกลุ่มธนาคาร เพราะจะทำให้รายได้ของดอกเบี้ยเนี่ยปรับตัวลดลงทันทีค่ะ โดยเรามองว่านะคะ ธนาคารจะได้รับผลกระทบจากสินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อบุคคลเป็นหลัก เพราะสินเชื่อจำนำทะเบียนรถส่วนใหญ่เนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าขั้นต่ำที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนั่นเอง โดยนะคะคาดว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารค่ะที่จะได้รับผลกระทบเรียงจากมากไปน้อยตามสัดส่วนสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล นั่นก็คือ เค ที บี ค่ะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอส ซี บี หกเปอร์เซ็นต์ ที ที บี สี่เปอร์เซ็นต์ โดยคาดว่า เค ที บี เนี่ยมีการถือนะคะ แล้วก็เป้าเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม บาท แล้วก็จะได้รับ เซนติเมนต์ เชิงบวกมากที่สุดในกลุ่มนั่นเองค่ะ ขณะที่นะคะยังให้น้ำหนักในการลงทุนมากกว่าตลาดโดยเลือก เค-Bank นะคะ ชี้ว่าให้ซื้อโดยมีราคาเป้าหมายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เป็น top pick ของกลุ่มธนาคารค่ะ ถัดมานะคะ มาดูในกลุ่ม Finance กันบ้างนะคะ ด้านกลุ่ม Finance นะคะ เขาก็มองว่าจะมีการเข้ามาควบคุมกำกับดูแลในส่วนของสินเชื่อนะคะ ที่มีการเช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์ของสคบ ซึ่งเราประเมินไว้ว่านะคะจะกระทบในวงจำกัด เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย สคบ เขาก็ได้มีส่วนเข้ามาควบคุมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่น Market Conduct นะคะ รวมไปถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อ บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล และสินเชื่อจำนำทะเบียน กระทบต่อนะคะ หุ้น อีออน เค ที ซี เอ็ม ที ซี สวัสด์ แล้วก็ติดล้อนั่นเองค่ะ ทั้งนี้เองนะคะ เราคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวลดลงจะอยู่ประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยอ้างอิงจากการทยอยปรับตัวลดอัตราดอกเบี้ยของบัตรเครดิตลง สอง รอบนะคะ รอบละ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะคะ ก็มีโอกาสปรับตัวลดลงใกล้เคียงกับธนาคารออมสินนั่นเองค่ะ โดยนะคะ ทั้งนี้เองก็มีการประเมินบริษัทที่จะได้รับผลกระทบจากมากไปน้อยดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะคือ เอ็ม ที ซี ค่ะ มีสินเชื่อจำนำทะเบียนที่คาดว่านะคะจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สองนะคะ ติดล้อค่ะ เนื่องจากว่ามีสินเชื่อจำนำทะเบียนถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามนะคะ สวัสด์ค่ะ เนื่องจากว่าสินเชื่อจำนำทะเบียน สินเชื่อส่วนบุคคล และนาโนไฟแนนซ์อยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ถัดมานะคะ ตัวที่สี่ค่ะ คือ อีออน นะคะ มีสินเชื่อส่วนบุคคลที่คาดว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลง สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสินเชื่อบัตรเครดิตอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้ายนะคะ ห้า คือ เค ที ซี ค่ะ มีสินเชื่อบัตรเครดิตที่คาดว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยน้อยที่สุดนะคะ หกสิบ หกเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อส่วนบุคคล สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับกลุ่ม Finance นะคะ ก็มีการคงน้ำหนักนะคะ ให้ลงทุนเท่ากับตลาดนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของ เอ เอส พี เอส ค่ะ เขาก็ชี้ผลกระทบนะคะว่า ธนาคารที่มีสัดส่วนสินเชื่อบัตรเครดิตและบุคคลมากที่สุด นำโดย เค ที บี เนี่ยราว ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตสินเชื่อ ตามด้วย Tisco นะคะ ในสัดส่วนของสินเชื่อจำนำทะเบียนรถประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพอร์ตสินเชื่อของเบราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งในกรณีนี้เองนะคะ ก็จะสร้างผลกระทบต่อสินเชื่อบัตรเครดิตเป็นหลักนะคะ เพราะว่าธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยเก็บในอัตราเดียวกันกับเพดาน แต่เนื่องจากการเก็บอัตราดอกเบี้ยของบัตรเครดิตนะคะ จะคิดเฉพาะลูกค้าที่จ่ายขั้นต่ำ จึงมองว่าผลกระทบส่วนนี้มีจำกัดนั่นเองค่ะ โดยนะคะ ฝ่ายวิจัยของ เอ เอส พี เอส นะคะ เขาก็คาดการณ์ว่าติดล้อเนี่ยน่าจะหนักหน่วงที่สุดค่ะ เนื่องจากว่ามีการทำ sensitivity นะคะ analysis พบว่าทุกๆการปรับตัวลดลงของ yield หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะส่งผลต่อกำไรสุทธิของติดล้อลดลง สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ที ซี ลดลง สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อีออน ลดลง เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และสวัสด์นะคะ ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้เองนะคะ ก็จะเห็นว่าติดล้อนะคะ ลดลงมากที่สุดในกลุ่มเลย ก็น่าสนใจนะคะ สำหรับกระแสข่าวนี้ค่ะ เป็นหุ้นแบงก์รวมถึงหุ้นไฟแนนซ์นะคะ ที่เรียกได้ว่าต้องมีผวากันบ้างนะคะ สำหรับข่าวของนายกที่มีการสั่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ทบทวนดอกเบี้ยช่วยประชาชน ตั้งแต่กยศ สินเชื่อรายย่อย รถยนต์ บัตรเครดิตนะคะ ฟากโบรกเกอร์นะคะ เขาก็ห่วง เค ที บี นะคะ เนื่องจากว่าสินเชื่อเนี่ยเยอะกว่าเพื่อนค่ะ ส่วนกลุ่ม ไฟแนนซ์ นะคะ ก็คาดการณ์ว่า เอ็ม ที ซี รวมถึงติดล้อเนี่ยอ่วมอย่างแน่นอนนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากฟังข่าวนี้แล้วก็ต้องพิจารณาประกอบกันด้วย และก็สำหรับใครนะคะ ที่มีคอมเมนต์อย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้นะคะ การที่ลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ดีต่อประชาชนแล้วดีต่อนักลงทุนหรือไม่อย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะ ยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีไฟแนนซ์ไทย ดอท คอม นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะ และสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะ เสียงนี้แบบนี้นะคะ เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ ชูก้าปณิตานะคะ เดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้นะคะ การที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยดีต่อประชาชนดีต่อตนเองหรือไม่อย่างไร และเป็นผลอย่างไรกับลัก และเป็นผลอย่างไรกับนักลงทุนนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะให้การสนับสนุนนะคะ